เข้าสู่ช่วงสังคมออนไลน์กันนะครับ และตอนนี้ผมกับอาจารย์เกษมก็อยู่กับคุณเอกอัตถากรนะครับ Respect My Vote นะครับ สวัสดีครับคุณเอกครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ คงไม่มีใคร Respect คุณเอกแล้วตอนนี้
ไม่เป็นไรครับผม
ไม่เป็นไร
เลเทคเสียงผมกับเพื่อนๆเองโอเคครับ
ทนได้ เมื่อกี้นี้เราสนทนากันเรื่องละคร
ครับ
การเมืองไทยเหมือนละครน้ำเน่ามากๆเมื่อกี้ก็พูดวิเคราะห์ถึงลูกทาสไปแล้ว ตอนนี้ต่อไปเราก็มาวิเคราะห์ว่า
ชื่อ
ต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นนะนี่ต่อไปเนี่ยเขาบอกตอนนี้ประชาธิปไตยไทยเข้าสู่นี่แล้ว
สุสานคนเป็น
สุสานคนเป็น สุสานคนเป็นหมายความว่าอะไร
ยังไม่ตาย
ยังไม่ตายแล้วเอาไปเผา
ยังไม่ตายก็เหมือนตายทั้งเป็นนะครับตอนนี้
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย นายกก็เลยลำบาก ต้องเปลี่ยนจากนางเอกไปเป็นไอ้นี่หรือเปล่า
จากนายกกลายเป็นนางร้ายเป็นนางร้ายซัมเมอร์
จากนางเอกตอนนี้ช่วงซัมเมอร์พอดี ต้องขอเปลี่ยนเป็นนางร้ายซัมเมอร์ได้หรือยังนะ
นะ
อันนี้ก็ว่ากันไป เพราะจากลูกทาสประชาชนตอนนี้กลายเป็น ไอ้นี่ไปละ
ลูกทาสที่ถูกกดขี่ข่มเหงถูกกดทับต่างๆ
ครับ เป็นลูกทาสในเรือนเบี้ยด้วยเพราะไม่มีค่าตัว นะครับ <laughs> ลูกทาสในเรือนเบี้ยไม่มีค่าตัวจริงๆนะแล้วก็ถูกกดขี่ข่มเหงทุกสิ่งอันยุติธรรมก็หาลำบาก
ด้วยชื่อละครอีกเรื่อง
ด้วย อันนี้ลูกเห็บเลยพายุลูกเห็บนะเรียกว่าพายุอะไรพายุเทวดา <laughs> เป็นละครทั้งนั้นเลยนะครับนั้นละครไทยก็เกี่ยวพันกับเรื่อง ชีวิตการเมือง
ใช่ครับ
วันนี้เห็นบอกคุณเอกเตรียมกล่องของขวัญมา
อันนี้มีคนฝากมาให้นะครับ
ครับ
ผมเอามาดูให้ดูนิดนึงครับเดี๋ยวขอกล้อง
อันนี้เกี่ยวกับละครเรื่องนี้ด้วยนะ
ที่ ใช่ครับ
เกี่ยวกับสุสานคนเป็น
ความจริงฝากผมไว้พอสุกมาหลายวันแล้วนะครับ
ครับอันนี้อะไร
แต่ ที่ผมเอามาเมื่อวานเนี่ยเป็นแค่ผมไปดึงมาดอกเดียวนะครับ
เหรอ
อันนี้เป็นกล่องของขวัญผูกโบธงชาติไปด้วยนะครับแล้วก็บอกว่าเอามาให้
โอ้
โอ้อะไรครับเนี่ย
เป็นดอกไม้
อันนี้อย่างสวย
อันนี้ครับ เป็น ดอกไม้เป็นฝีมือโอท็อปของชาวไทยเรานะครับมอบให้นายกผีบอก
ครับ
นายกนอกรัฐธรรมนูญ
อ๋อ
รัฐบาลผีบอกนะครับแล้วก็แผนการผีบอกต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
มีอันนี้นะครับสำหรับประธานกปปสนะครับใครก็ไม่รู้แต่เตรียมมอบให้กันแล้วประเทศเรานะครับแล้วก็มีการจัดด้วยนะครับจะมีการจัดงานเดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวที่
ครับ ที่เรียกเผาหลอกก่อน ใช่ไหมการเผาก็มีสองรอบไงเผาจริงเผาหลอกต้องเผาหลอกก่อน
วันที่ได้ขึ้นมานะครับสำหรับนายกคนกลางต่างๆเดี๋ยวผมเก็บไว้ให้นะครับ
ครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย สุดท้ายก็ต้องไปสู่ศาลเหมือนกันหมดนะจริงๆแล้วเนี่ยนะ
ก็อยากให้นึกนิดนึงครับว่าตอนนี้ประเทศเรามันกำลังเดินหน้าไปสู่อะไรกันนะครับแล้วก็เรามาดูกันว่าสังคมออนไลน์เนี่ยวิพากษ์วิจารณ์สังคมไทยยังไงเดี๋ยวผมเก็บไว้ให้นะครับของขวัญของท่านนะครับไม่ต้องกังวล
ก็ ครับ ครับ แล้ววันนี้เรามีภาพสังคมออนไลน์มาบ้างไหมครับ
ภาพสังคมออนไลน์เนี่ย กระแสของการทำให้เลือกตั้งเป็นโมฆะนะครับ
ครับ
อันนี้ของคุณชูวิทย์เนี่ยตอนนี้คุณชูวิทย์เหมือนแกประหลอดแตกไปแล้ว แกบอกว่าการที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยสั่งให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะเนี่ยและคุณสุเทพประกาศชัยชนะเนี่ย ผมงงว่าใครชนะไม่ใช่คุณชูวิทย์งงอย่างเดียวนะครับ
ครับ
ประชาชนไทยงงว่าใครชนะ
แล้วเขาประกาศชัยชนะได้ยัง
ไอ้นี่มันม็อบคนไทยหรือม็อบพรรคประชาธิปัตย์กันแน่
ไม่ตรงนี้สุเทพบอกว่าชนะก็คือสุเทพเป็นคนจัดการให้เรื่องนี้เกิดขึ้นเหรอ
ก็
ใช่ครับ
คุณสุเทพ และกปปส.กีดขวางการเลือกตั้งไม่ให้การเลือกตั้งเกิดขึ้นและคุณสุเทพเองก็ยังบอกต่อไปนะครับว่าแม้ว่าจะมีพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งใหม่ก็ท่านก็ยังคง
เลือกตั้งใหม่
ขัดขวางเพราะว่า
พระราชกฤษฎีกาเนี่ยตอนต้น preamble ก็ต้องเขียนเป็นพระบรมราชโองการ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ้าว
แล้วคนที่มา
แล้วขัดพระบรมราชโองการนี่สมัยเรื่องลูกทาสเนี่ยใครขัดพระบรมราชโองการต้องโดนอะไร
โดนประหาร
โดนประหารนะหรือโดนถ้าเป็นเจ้าพระยาโดนลดตำแหน่งริบราชบาทกลายเป็นคนจนเลย
ตัดหัวครับ
อันนี้เกิดขึ้นอะไรเกิดอะไรขึ้น
ต้องตั้งคำถามกับสังคมไทยนะครับว่า เหมือนเราบ้านเราอยู่ท้ายซอยครับ
ครับ
เรามีบ้านอยู่แล้วเราซื้อของกลับบ้านไปเป็นกิจวัตรประจำวันอยู่ดีๆคืนดีมีหมา อยู่ในซอยเนี่ยแล้วเป็นบ้าขึ้นมา
สุนัข
สุนัขครับเป็นบ้าขึ้นมา
สุนัขวิกลจริต
สุนัขวิกลจริตสุนัขอยากครอบครองซอยคนเดียว
ครับ
กับสุนัขลูกกับสุนัขแม่ลูกพ่อลูกลูกหมาอะไรกันเงี้ยครับแล้วก็เกิดไล่กัดคนในซอย
ครับ
อาจารย์ว่ามันควรจะจัดการสุนัขหรือมันควรจะบอกให้เราเนี่ยย้ายบ้านหรือย้ายที่เถอะเปลี่ยนซอยกันเถอะ
คือถ้าเป็นระบบปัจจุบันเนี่ยเราต้องย้ายบ้าน แต่ถ้าเป็นระบบที่ยุติธรรม ที่มีความยุติธรรมอยู่ในใจย่อมรู้อยู่ว่าสุนัขทั้งหลาย ต้องจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
มันควรจะจัดการ
เพราะว่าควรจะหมดเวรหมดกรรมกันไปได้แล้ว
แล้วก็ และตัวช่วยสุนัขก็เยอะนะครับมี
ครับ
วัวมีควายมาช่วยกันแล้วอยู่อากาศร้อนๆก็ช่วยกันหมดนะครับแล้วคนที่อยู่ในซอยก็ต้องตั้งคำถามว่า
ครับ
คุณจะให้เราเปลี่ยนซอยกลับบ้านเปลี่ยนทางกลับบ้านทั้งที่มันเป็นทางเดียวของเราทางเดียวที่จะทำให้เรากลับไปอยู่ในบ้านที่มีความสุขของเรา
ครับ
หรือคุณจะบูชาสุนัขไว้แล้วปล่อยให้ซอยเป็นซอยร้างทั้งหมดมีสุนัขเนี่ยเห่าไปเห่ามากันไม่กี่ตัว
ต้องเข้าใจสิเพราะว่าก็เป็นหัวหน้าของผู้ใหญ่บ้านทุกคน
หัวหน้าของสุนัขทุกตัว
หัวหน้าของผู้ใหญ่บ้านเขาเรียกว่าอะไร
อ๋อ
เขาเรียกว่าอะไรหัวหน้าผู้ใหญ่บ้าน
กำนัน
อ๋ออาจารย์ว่าเนี่ยกำนันเหรออ๋อฮะเพราะฉะนั้นอาจารย์ต้องเชื่อฟัง
ครับ ใช่
ได้ครับ
นะคุณเอกก็ต้องรู้ตัว คุณเอกเกิดในเรือนเบี้ย
อือฮึ
ต้องรู้ตัว
ผมมาค
ว่าเราไม่ใช่ลูกไพร่แล้วเราเป็นลูกทาสตอนินี้
ดมาตลอดว่าเป็นไพ่นะครับมาดูไปมาดูมาอ้าวเป็นทาสซะงั้น
ครับ กลายเป็นทาสแล้วตอนนี้ตั้งแต่หลังการบอกว่าโหวตของคุณไม่มีความหมายคุณไม่ใช่ไพร่อีกต่อไปแล้วเพราะฉะนั้นระบบไพร่หมดจากประเทศไทยกลายเป็นระบบทาสแทน
อาจารย์แต่รู้ไหมครับว่ามันเกิดแรงกระเพื่อม
ครับ
ในสังคมมากขึ้นมีคนไปยืนชูป้ายตามแยกมีป้ายมีอะไรต่างๆแม้กระทั่ง
ป้ายสนับสนุนเหรอ
เมื่อเช้ามีข่าวว่า
ป้ายอะไร
ศาลรัฐธรรมนูญท่านหนึ่งเป็นตุลาการท่านหนึ่งเนี่ย
ครับ ครับ
มีชื่อไปซ้ำกับคนธรรมดา คนคนนั้นเนี่ย โดนโทรไปยับเลยครับ
ชื่อและนามสกุลซ้ำ โอ้
นามสกุลไข่มุกเนี่ยแหละครับ
โอ้
แกโดนซ้ำไม่เหลือเลยครับแล้วก็
ครับต้องเปลี่ยนชื่อหนีเลย
เราเห็นเรา แกเปลี่ยนแล้วแกไปมีคนไปค้นชื่อเก่าแกมาซ้ำกับความจริงเป็นชื่อเก่าที่ซ้ำ
อ๋อเปลี่ยนชื่อแล้วด้วย
ใช่
โอ้โห
แล้วก็คิดดูว่า ความจริงเราเห็นคนชูป้ายตามโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยเขียนคำแรงๆนะครับที่ไม่สามารถออกอากาศได้เลยนะครับแม้กระทั่งแบบ
ครับ ครับ อืม
6ตัวบ้างอะไรเห็นกูบ้างไหม
อ๋อ
แค่
รู้แล้วแต่คำเป็นคำชื่นชมสรรเสริญเยินยอ
อะไรมั้ง ชื่นชมในฝั่งเขามั้งครับแต่เขาก็ไม่แคร์อะไรอยู่แล้วนะครับมาณจุดนี้เราก็คงคิดว่าประเทศเราต้อง ลองดูกันครับว่าเราจะไปกันต่อยังไงนะครับ
ก็ไม่ต้องเอาขึ้นมาฉายกันแล้วกันนะครับ
ไม่เลยครับผม
ตอนนี้เรามีภาพอะไรที่ฉายได้เชิญ
อันนี้ครับเป็นคุณดวงฤทธิ์บุญนาคนะครับวิเคราะห์เขียนโพสต์ผ่าน
ครับ
Facebook ไว้ว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเพิกถอนพระราชกฤษฎีกาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ลงพระปรมาภิไธยไว้นะครับ ทำได้จริงหรือเปล่าหรือใครมีอำนาจขนาดนั้นมันเหมือนที่อาจารย์ถามตะกี้ครับว่าการออกการเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
ใช่ครับแล้วก็มีอาจารย์หลายๆท่านนะครับวิเคราะห์ไว้ว่าเกิดอะไรขึ้น
คือประเด็นมันน่าสนใจไงอย่างที่ผมพูดเมื่อวานนี้ก็คือว่า
อืม
สาเหตุที่การเลือกตั้งเป็นโมฆะเนี่ย
ครับ
อ้างพระราชกฤษฎีกาในส่วนกำ
กติกา
อืม
หนดการเลือกตั้ง
ครับ
คือการเลือกตั้งวันที่2 กุมภาไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ
ผมนึกว่าไม่ชอบด้วยศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่ชอบอย่างเดียวครับ
แต่อาจารย์แต่คือคนกำหนดหรือว่าคนทำจัดเลือกตั้งเนี่ย
นะ ครับ
มันต้องรับผิดชอบหรือว่าคนที่มาขวางเลือกตั้งรับผิดชอบมากกว่าครับ
คือความรับผิดชอบมันอยู่ตรงนี้การเลือกตั้งทั้งหมดหน้าที่และความรับผิดชอบเพราะคนเหล่านี้ได้อำนาจไปแล้วคือกกต.ปฏิเสธไม่ได้ในแง่ของอำนาจและความรับผิดชอบ
คืออย่างนี้เราไม่ต้องปรึกษาหารือเรื่องนี้เลยในประเทศไทยเนี่ยมันไม่มีคนที่มีความรับผิดชอบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในเมื่อเขาไม่มีคนรับผิดชอบมันไม่ถามว่าใครรับผิดชอบถามไปก็ไม่มีใครยกมือ
อาจารย์แต่แปลก
ถ้าเป็นญี่ปุ่นนะ ญี่ปุ่นจะมีคนยกมือกันเพียบเลยผมผิดเองผมผิดเองผมต้องขอแก้ไขแต่คนไทยขอแก้ตัวเพราะคนดีชอบแก้ไขคนอะไรถึงชอบแก้ตัว
โอ้โห คนน่ารักชอบแก้ตัวครับ
นะก็อย่างนี้ละคนไทยเป็นอย่างนี้เราแก้ตัวตลอดแม้กระทั่งเรื่อง บางทีเด็กๆลูกเล็กๆเด็กแดงที่เป็นลูกหลานเราก็เหมือนกัน เราก็แค่ตำหนิว่าให้เขารับผิดชอบให้เขาแก้ตัวแก้ไขซะเขาขอแก้ตัวก่อนนี่คือวัฒนธรรมไทยหรือเปล่าที่ต้องแก้ไขกันละ
แต่เลือกตั้งเป็นโมฆะนะครับแต่กกต.ท่านหนึ่งคุณสมชัยนะครับยืนยันว่าจะดำเนินการเอาเรื่องรัฐบาล
ครับ
นายกรัฐมนตรีเรื่องทัวร์นกขมิ้น
ครับ
การออกทีวีของสสต่างๆผมก็ถามว่าคุณสมชัยครับถ้าเป็นผม
อืม อืม
ดูกล้องไว้นะครับเป็นผมผมจะเอาเรื่องคนที่มาขัดขวางการเลือกตั้งแล้วก็ เอาความรับผิดชอบตรงนั้นเอาตำแหน่งหน้าที่ของผมเนี่ยผมมีหน้าที่เป็นกกต.มีหน้าที่จัดการเลือกตั้งถ้าใครขวางการเลือกตั้งผมเหมือนลูกผมเนี่ยแล้วให้มันเกิดไม่ได้ผมจะไปเอาเรื่องเขา
ครับอย่างงี้
คุณสมชัยกำลังเป็นอะไรกับ
นี่จะเล่าอะไรให้ฟัง เหมือนครูในห้องเรียน <laughs> ครูในห้องเรียน มีนักเรียนอยู่20คน เป็นเด็กดี10คนที่เหลือเป็นเด็กเลวเลยอันธพาล เวลาครูจะเลือกตีครูตีเด็กคนไหน ครูตีเด็กดีเพราะเด็กดียอมให้ตี จะตีอีกคนหนึ่งเป็นเด็กดื้อพกทั้งสนับมือมาครูก็ไม่กล้าตีเรื่องอย่างนี้มันเกิดขึ้นก็ทำให้คนยิ่งดื้อเข้าไปใหญ่เพราะว่าอ้าวนี่ไงทำผิดกฎระเบียบไม่โดน แต่ทำตามระเบียบเด็กคนนี้ทำทุกอย่างหมดเลยเด็กก็คุยกันในห้องคนนี้ก็ไม่คุย เขาก็เรียบร้อยปรากฏมีเพื่อนคนหนึ่งคุยไอ้คนเรียบร้อยโดนตี เพราะฉะนั้นคนเรียบร้อยถูกตีได้
อาจารย์แต่มันมอง
นี่วัฒนธรรมไทยหรือเปล่าเนี่ย
อีกแง่หนึ่งนะว่า
ครับ
ครูกับอีนักเรียนคนที่ เกเรเนี่ยมันเป็นพวกกันหรือเปล่า
เขาไม่เกี่ยวข้องกัน
ไม่เกี่ยวข้องกันแต่ครูไม่
อ้าว
นี่คือการกำราบไงฮะ
กล้าตี คุณเป็นคุณสมชัยคุณจะกล้าไปตีพุทธอิสระเหรอ
กำราบ
ครับ
คุณกล้าไหม
ผมกลัวข้าวเปลือกมาเทหน้าบ้านผม
คุณสมชัยอุตส่าห์เป็น peacemaker นะครับ
แล้วคุณคิดดูเขาจะกล้าตีไหมเขาจะกล้าไปบอกไหมเนี่ยหลวงพี่สุวิทย์ผิดนะไปขวางหลักสี่ไม่ได้เขาก็ไม่กล้าก็ถูกแล้วที่เขาไม่กล้า
ท่าน ทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่
แล้วคนไปขวางหลักสี่เนี่ยมีกลุ่มสสของพรรคการเมืองหนึ่งด้วยแต่เขาไม่รู้จักกันผมก็ว่าเขามากันโดยไม่ได้นัดหมายกลายเป็น โมฆะบูชาครับ
ก็เรียกว่าเขาไม่กล้าไงก็ถูกแล้วไงว่าไม่กล้าเพราะอะไรก็แหมใครจะกล้าล่ะคุณขอโทษเถอะเป็นผมก็ไม่กล้า
เอาแต่คุณสุเทพไงครับ
ผมก็เลือกตีคนที่ผมตีได้คนที่ตีไม่ได้ผมก็ไม่ตีไงคุณสุเทพ ใครจะไปกล้าด่าแกล่ะนอกจากผมคนเดียวตอนนี้ผมก็ซวยอยู่เนี่ยก็หาผมลำเอียงผมไม่ได้ลำเอียงคือเนื่องจากคนที่เหลือเขาไม่กล้าผมก็เลยต้องขอพูดแทน
ชะตากรรมเราร่วมกันนะครับเดี๋ยวภาพต่อไปได้เลย อันนี้เป็นภาพจากเมื่อวานนะครับมีการ จำหน่ายสินค้าเพื่อนำเงินไปช่วยเขาอ้างว่าเป็นช่วยชาวนากับ
ครับ
ช่วยเด็กกำพร้านะครับเป็นโครงการสักอย่างของทางม็อบคนดี
อ้าวอันนี้ใครอ่ะหน้าเหมือนคุณอภิสิทธิ์เลยหน้าเหมือน
อ๋อใช่ครับ คุณอภิสิทธิ์นะครับมาเป็นผู้สนับสนุนมาอุดหนุนสินค้าแล้วหน้าดูหน้าไว้นะครับท่านผู้ชม หน้านี้สีหน้าอย่างนี้นะครับเราเคยเห็นครั้งหนึ่งแล้ว ดูดีนะครับแววตาเหมือนเด็กแล้วก็กำลังยื่นของรับของกันเนี่ยครับเราเคยเห็นภาพนี้ครั้งหนึ่งแล้ว
สมัย
สมัยตอนที่คุณอภิสิทธิ์ไปเยี่ยมคุณสนธิลิ้มทองกุล
อ๋อ
ที่ไปมอบดอกไม้กันนะครับ
ก็อาจจะมาเพื่อบอกว่าคุณสุเทพครับผมจะลงเลือกตั้งหรือเปล่า
อาจารย์แต่หลังจากเขาอะไรกันเสร็จเนี่ยเขามาให้สัมภาษณ์ว่ารัฐบาลต้องไปคุยกับคุณสุเทพ ผมจะลงไม่ลงเนี่ยมันต้องดูว่าคุณกวินเรียบร้อยไหมแต่เราสนับสนุนแนวทางปฏิรูปผมถามคุณอภิสิทธิ์นะครับคุณอภิสิทธิ์ครับ คุณอภิสิทธิ์เอานกหวีดมาตั้งชื่อฟ้าใหม่ในงานนี้เอาอะไรมาในงานนี้คุณอภิสิทธิ์เคยไปเป่านกหวีดหลายครั้งมากมายแล้วบอกว่าไม่เกี่ยวกันสสคุณอภิสิทธิ์พรรคคุณอภิสิทธิ์เนี่ย ไปร่วมปิดนู่นปิดนี่แล้วบอกไม่เกี่ยวกัน คุณอภิสิทธิ์ป่วยครับ
ล่ะ
ผมฟันธงนะครับผมว่าประเทศนี้นะครับคนที่ต้องปฏิรูปนะครับคือ พรรคการเมืองที่ตัวเองก็ทำผิดอะไรไว้มากมายมีข้อหาทุจริตต่างๆองค์กรอิสระไม่ยอมจับตามอง เรามาร่วมกันนะครับ
นี่ผมว่าต้องส่องให้ถึงผมดีกว่า
แต่อันนี้ข้างด้านหลังไม่สวยนะครับ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ ต้องด่าตัวเองต้องด่าว่าขณะนี้ผมกำลังป่วยอยู่เพราะผมไม่เข้าใจสิ่งที่กำลังทำกันอยู่ว่าทำอะไรกันอยู่เนี่ย
แต่เขาบอกไม่เกี่ยวกันนะครับแต่พอคุณสุเทพกำลังจะทำอะไรสักอย่างคุณอภิสิทธิ์โผล่มาอีกแล้ว ผมว่าประเทศนี้น่ารักครับเราภาพต่อไปดูนะครับแต่ผมรักคุณอภิสิทธิ์นะครับผมไม่เคย
ครับ
เกลียดรังเกียจคุณอภิสิทธิ์เลยนะครับเราเตือนกันด้วยความรักกัน
อยากให้เขาลงเลือกตั้งเพราะจริงคนจำนวนมากที่ชมรายการของเรานะชอบพรรคประชาธิปัตย์นะ
จริงครับ ลงนะครับเพราะว่ามีคนบอกผมว่า พี่จะ คราวที่แล้วเนี่ยพี่จะไม่ไปลงคะแนนให้ใครเพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ยอมลงแต่เขาจะรักษาสิทธิ์เขาคุณอภิสิทธิ์อย่าดูถูกประชาชนนะครับผมเคยพูดกับคุณอภิสิทธิ์ครั้งหนึ่งว่าปฏิรูปตัวเองก่อน หลายๆครั้งที่คุณอภิสิทธิ์พูดถึงคนอื่นในลักษณะบุคคลที่3คนนู้นไม่ดีคนนั้นไม่ยอมเคารพกฎหมายคุณอภิสิทธิ์ครับ คดีทุจริตต่างๆของพรรคการเมืองคุณอภิสิทธิ์
นี่อันนี้ ต้องยกสองอันเลย
ป่วยหรือเปล่า
ป่วย
อีกด้านหนึ่งครับ
หรือเปล่าป่วยไหม นะถ้าใครป่วยช่วยบอกด้วย
ฝากตั้งคำถามไว้นะครับวันนี้เราขอกระเซ้าเย้าแหย่นิดนึงนะครับภาพต่อไปเลยครับ
ครับวันนี้วันอาทิตย์สบายๆหน่อยอันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้เป็นภาพผู้ชุมนุม กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มนปชนะครับที่เขาตาโลที่พัทยานะครับ
อ๋อนี่พัทยาไหนไม่เห็นมีเลย
รถ อ๋ออันนี้เป็นภาพผมไม่ได้เอาภาพผู้ชุมนุมมานะครับผมเห็นภาพการจราจร
มีแต่แท็กซี่ อ๋อ ครับ
ที่แล้วก็มีการหลังจาก
แต่ขอโทษแท็กซี่นี่มันแท็กซี่กรุงเทพเนี่ยวิ่งแถวพัทยาเต็มไปหมดเลย
ใช่ครับ เป็นติดไปเป็นหลายสิบกิโลครับงานนี้แล้วก็
อ๋อ
มันเหมือนประเทศเรากำลังจะเข้าสู่ภาวะเผชิญหน้ากันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าคุณสุเทพเนี่ยพอรู้ว่านปชประกาศชุมนุมใหญ่วันที่5 เมษายน
ก็เลยเอาบ้าง
คุณสุเทพฟันธงปุ๊บฉันจะชุมนุมใหญ่วันที่29แต่คุณสุเทพเนี่ยบอกว่าตั้งแต่วันที่24เป็นต้นไป ฉันจะเรียกแขกก่อนฉันจะตระเวนในกรุงเทพเหมือนเดิมคุณสุเทพครับเอาอีกแล้วเหรอครับไหนบอกว่ากลัวคนกรุงเทพลำบากเดือดร้อนกับการปิดแยกคุณสุเทพมาชุมนุมตามแยกอีกทำไมครับแล้วคุณสุเทพวนกรุงเทพอีกทำไมครับ ตั้งคำถามนะครับกับสังคมไทยคุณสุเทพควรจะปฏิรูปประเทศหรือปฏิรูปตัวเองก่อนครับ ผมว่านะครับอย่างนี้ครับการปฏิรูปครั้งนี้ คุณสุเทพประกาศปฏิรูปตำรวจอย่างเดียว ถ้าคุณสุเทพสำเร็จตำรวจจะรู้สึกยังไงครับ ในขณะที่เรามองเห็นปัญหาในองค์กรอิสระต่างๆความยุติธรรมระบอบตุลาการเรา
ครับ
ทำไมไม่ปฏิรูปไปพร้อมกันนะครับอาจารย์
เห็นด้วย
ทุกคนเงียบสงสัยผมพูดแรงไปใช่ไหม
ไม่ใช่เห็นด้วยเลยเพราะว่าอะไรเพราะหนึ่งกำลังมึนงง ว่าจะทำอะไรกันเนี่ยประเทศไทยเนี่ยวุ่นวายกันไปหมดจริงๆมันน่าเบื่อแล้วบอกเผชิญหน้ากันถ้าเผชิญหน้ากันมันต้องจัดสวนลุมกับสวนจตุจักรใช่ไหมนั่นน่ะเผชิญหน้าแต่นี่พัทยาขับรถยังตั้ง2 ชั่วโมงกว่า
ผมขอฝากท่านนี้ไว้นะครับสำหรับพลเอกประยุทธ์นะครับ
ครับ
พลเอกประยุทธ์ครับ คือปล่อยให้ประชาชนเรียนรู้นะครับระบอบประชาธิปไตยกันไปนะครับ
ครับ
อย่าเพิ่งออกมา ไม่ว่าแผนการต่างๆจะเป็นยังไงนะครับองค์กรอิสระถ้าคุณไม่ได้ใช้กำลังทหารคุณจะใช้องค์กรอิสระทำให้บ้านเมืองนี้เป็นยังไง
ครับ ครับ
แล้วเกิดประชาชนเข้ามา ประชาชนไทยโตแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็พลเอกประยุทธ์เชื่อครับอย่าเพิ่งออกมา ให้ประชาธิปไตยได้เติบโตล้มล้มลุกลุกคลุกคลานและให้ประชาชนได้เรียนรู้ประชาชนจะเป็นคนจัดการเองประชาชนเป็นแผ่นดินนี้เป็นของประชาชนทุกคนนะครับทุกสี แต่พลเอกประยุทธ์บอกว่าเป็นกลางผมก็ชอบรูปนี้ของท่านนะครับท่านยิ้มน่ารักท่านเป็นกลางนะครับอย่าลืมติดตามนะครับท่านเป็นกลางจริงๆก็ดูนะครับว่าวันที่
เห็นใจท่านนะ
ใช่ครับกปปส.ชุมนุมใหญ่เนี่ย แล้วถ้าเกิดบอกว่าจะไม่ไปขัดขวางการเลือกตั้งสวแล้วจะมาชุมนุมวันที่29เนี่ยแล้วเกิดไปทำอะไรขึ้นตามทหารอยู่เต็มกรุงเทพนะครับ
ครับ
เรามาจับตาดูกัน
จริงๆแล้วแกนนำกปปสเนี่ยหลายต่อหลายคนเนี่ยก็โดนหมายจับหมายอะไรต่างๆทหารที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐถ้าเห็นปั๊บก็ต้องจับก่อนนะต้องมีหน้าที่นะพลเมืองดีหรือทหารเป็นเจ้าหน้าที่ด้วยทหารหลายคนอยู่กองบัญชาการรักษาความมั่นคงภายในด้วยเพราะรับเบี้ยเลี้ยงวันละ700เนี่ย ต้องออกมาดำเนินการดำเนินคดีกับผู้ที่ทำผิดกฎหมายต้องหมายจับอยู่
อาจารย์ ถนนแจ้งวัฒนะเนี่ยบังเกอร์ติดกัน
ครับ
เป็นหย่อมๆเนี่ยครับ ผู้ชุมนุมนิดเดียวเนี่ยยังไม่มีการสลายเลยครับแล้วก็ไม่ได้มีการผมไม่แนะนำการสลายให้เสียเลือดเสียเนื้อนะครับยังไม่มีการเข้าควบคุมพื้นที่ได้เลยตอนพุทธอิสระเอาข้าวเปลือกไปเทที่นู่นแล้วพื้นที่ว่างอยู่ก็ไม่ได้เข้าไปเพื่อจะเคลียร์พื้นที่นะครับทหารรักทุกคนครับ ฝากไว้นะครับภาพต่อไปเลยครับ
ครับ
วันนี้เราพูดแรงกันไปนะครับ อันนี้เป็นหน้าปก ASTV สุดสัปดาห์นะครับ
คือดูหุ่นนี่โอเคมากเลยนะแต่ผมมองไม่เห็นนะ
น่ารักมากครับอาจารย์
หน้าใครครับ
เป็นดูโอฝาแฝดนะครับเป็นตู่สองตู่นะครับบิ๊กตู่ท่านหนึ่งแล้วก็คุณตู่จตุพรท่านหนึ่งนะครับก็เรียกว่าเป็นเพลงยามโนครับเป็นเพลงใหม่ของ
โอ้ ผ่านไปเถอะผ่านไปเถอะดูแล้ว
<laughs> ล้อท่านเล่นนะครับ
ดูแล้วไม่
ท่านครับ
เจริญตาเจริญใจ
ถ้าท่านจะจัดการท่านไปจัดการหน้าปกเขาเองนะครับเป็นภาพจริงๆเราไม่ได้เอามาตัดต่อนะครับภาพต่อไปเลยครับ
นะ
วันนี้เราแรงนะครับ
ก็คุณไปคัดภาพมาเนี่ยผมไม่รู้ไม่เห็นนะ
เป็นหน้าที่ของคุณ
ครับ
เป็นของคุณเอกเขาคัดมาหมดเลยผมไม่
คนเดียวนะครับ
ผมรักทุกคนนะครับ
เกี่ยว อันนี้แหละใครเขาบอกโดนใครไล่ล่าเนี่ยได้ข่าวเหมือนกัน
เป็นอย่างนี้ครับความจริงทหารออกมาปฏิเสธแล้วนะครับว่ามันจะจับผู้ชุมนุมเป็นไม่ใช่ผู้ชุมนุมนะครับจับบุคคลธรรมดาได้ 3 คน
ครับ บุคคลเนี่ยเป็น ดันเป็นทหาร
เป็นหนึ่งคนเป็นทหารแต่ 2คนเนี่ยเป็นคนธรรมดาแล้วไปเจออาวุธสงครามไปเจอ
ครับ ครับ
list การตั้งการชุมนุม list ของ ฝั่งผู้ชุมนุมเสื้อแดงนะครับแล้วก็มีแผนการจะไปยิงสร้างสถานการณ์
ครับ ทำไมต้องใช้อาวุธสงครามไปยิงคุณดูแต่ละคนเป็นผู้หญิงเนี่ยแค่ยิงด้วยปืนพกเขาก็ตกใจแล้ว
อาจารย์มุมซ้ายนี่ชื่อผมนะมุมซ้ายล่างเนี่ยแต่มันไม่ใช่หน้าผม
อ๋อเหรอ เอาสวยแล้วไง
แสดงว่าข้อมูลไม่แม่นนะครับควรจะไปอัปเดตข้อมูลกันนะครับ
เอาไม่ใช่เดี๋ยวไปค้นผิดบ้านเนี่ยทำไง
ผมบอกว่าถูกแล้วครับท่านยิงให้ถูกหน้านะครับอย่ายิงถูกตัวนะครับ
ครับ
ก็ยังไงก็ตามนะครับถ้าท่านพลเอกประยุทธ์ปฏิเสธแล้วหรือกองทัพบกปฏิเสธแล้วว่าไม่ใช่จากทหารจากเรา
ครับ ก็อรมนเขาก็ปฏิเสธเป็นทหารนอกคอกนอกแถวเดี๋ยวจัดการ
ยังไงผมฝากไว้นะครับถ้าผู้ชุมนุมหรือว่าผู้ที่อยู่หน้าไซเบอร์พวกนี้นะครับเป็นอะไรขึ้นมาอยากให้ทหารเข้ามาดูด้วยนะครับยังไงฝากความปลอดภัยครับพี่น้องประชาชนทุกคนถ้าท่านบอกว่าประชา
ครับ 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 ต้องเข้ามาดูแลไม่ใช่มาดูเฉพาะเวลางานศพนะ
ใช่ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งนะผู้ชุมนุมทั้งหลายและผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องดำเนินคดีนะผมว่าต้องไปเยี่ยมนะผมบอกจับทหารได้ตั้งหลายคนแล้วที่ดำเนินคดีอยู่แล้วก็ฝ่ายพระธรรมนูญไปดูไปควบคุมตัวใช่ไหม
ครับ
ครับ
เราคงต้องไปเยี่ยมเขาสักทีหนึ่ง
ว่าบุคคลเราเป็นยังไง
ว่า เขาเป็นยังไงบ้าง
ได้ครับ
อยู่สบายดีหรือเปล่าหรือออกมาชุมนุมใหม่หรือเปล่าไม่รู้เกิดจับได้ซ้ำจะทำยังไงเนี่ย
คือสวัสดิการของ ใช่ครับก็
ทำไมจับทหารได้เยอะๆนะครับในการชุมนุมเนี่ยผมสงสัยจัง
ทหารมีเยอะทหารมีเยอะ
ยังไงฝากไว้ครับ
ครับ
ภาพต่อไปครับ
คือทหารที่คัดค้านนี่ก็เยอะอ้าวครับวันนี้เองวันนี้
วันนี้ครับ
วันนี้จะมีการแถลงข่าวครับอาจารย์
13:30
ฝากประชาสัมพันธ์นะวันนี้ สมัชชาปกป้องประชาธิปไตยจะมีการแถลงข่าวกรณีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะนะครับ
ครับ
ที่ ธรรมศาสตร์นะห้องประชุมห้องประกอบหุตสิงห์นะตึกอเนก1นะชั้น3 มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะ
ครับ ครับ ครับ
ก็นอกจากจะมีการแถลงโดยกลุ่มของนักกฎหมายทีมกฎหมายจาก นิติราษฎร์นะครับก็จะมีนักวิชาการจำนวนหนึ่งที่มาพูดในประเด็นทางการเมืองว่าผลกระทบหรือว่าผลข้างเคียงต่างๆอะไรถ้าเท่าที่ผมทราบมาคือว่าการแถลงครั้งนี้พยายามจะบ่งบอกว่าการเลือกตั้งเนี่ยไม่ได้เป็นโมฆะ
ครับ ครับ
แต่ว่าการตัดสินการวินิจฉัยต่างหาก
การรับเรื่องเนี่ยรับไม่ได้
ที่ ใช่การวินิจฉัยต่างหาก
ครับ
ซึ่งไม่ชอบธรรม
ไม่ยุติธรรม
ไม่ยุติธรรมและไม่ชอบธรรม
ไม่มีธรรมะในใจ
ไม่ยุติโดยธรรมครับ
นะฮะแล้วไม่ชอบธรรมด้วยเพราะว่าตั้งแต่ต้นเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะรับเรื่อง
ครับ ครับแล้วตอนนี้นี่ยังไง อย่างนี้ วันนี้สปปนี่พูดถึงชื่อย่อก่อนเดี๋ยวคนงงอีก
ฮะ สมัชชาปกป
สมัชชาปก้ป้องประชาธิปไตยย่อว่าสปปนะ
องประชาธิปไตย ฮะไม่ใช่
ไม่ใช่อะไรที่พยายาม
ส้มตำปูปลาร้าก็ไม่ใช่นะครับพลเอกประยุทธ์ครับ
ชงกันเดี๋ยวจะเพิ่งมั่วไปหมด
ท่านอย่าไป แบ่งแยกดินแดนด้วยเปื่อยนะครับ
ไม่มี
แถวบ้านผมมีสปปดอนเมืองครับส้มตำปูปลาร้าดอนเมืองครับ
อ๋อเหรอเขาตั้งโฆษณาแล้วเหรอโอ้โห
เขาก็ตั้งกันโอ้สนุกสนานพอเขารู้ว่าไอ้คำเนี้ยคนไม่รู้จักเนี่ยเขาก็ฮาตรงที่แบบ
ครับ
คนรู้จักเยอะแยะนะครับภาพต่อไปเลยครับ
ครับอันนี้อะไรเนี่ยแก่ขนาดนี้ใครเนี่ย
อันนี้เป็นเน็ตไอดอลของผมนะครับก็บอกว่ากลับบ้านก่อนเถอะลุงปู่นะครับ อย่ารอเลย
คนนี้ใครเนี่ย
ปกติท่านจะถือท่านจะตัวล่ำๆแล้วก็เป็นแบบ ถือเป็นเน็ตไอดอลครับคุณชัชชาติครับรัฐมนตรีชัชชาติ
โอ้
อ๋อ
ตายแล้วมัน กลายเป็นเหี่ยวงี้รออะไรรอรถไฟ
รอรถไฟความเร็วสูงครับ40ปี
สูง
อ๋อครับครับ
ผ่านไปนะครับ
เดี๋ยวมีนิดหนึ่งฮะ แต่ก่อนมันมีไอ้ประโยคหนึ่งฮะหมาเห่าเครื่องบินใช่ไหมครับแต่หมาเห่าเครื่องบินเนี่ยเป็นไปได้นะครับแต่ตอนนี้มันมีใหม่แล้วฮะหมาเห่ารถไฟความเร็วสูง
คืออย่างนี้ ที่ประเทศหนึ่งเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนาในโลกใครก็รู้จักประเทศเอธิโอเปีย เขามีรถไฟความเร็วสูงจากกรุงอาดิสบาบาบานะอาดิสอาบาบาที่เป็นเมืองหลวงเอธิโอเปียนะวิ่งไปทะเลสาบวิกตอเรียแล้ว เขายังบอกว่านี่คือรายได้ใหม่ของประเทศเขาซึ่งก็ทำรายได้มหาศาลเพราะความเร็วสูงเนี่ยทำให้คนอยากมาเที่ยวอยากมาชมอยากมาเอธิโอเปียกัน
แต่ที่สำคัญที่สุดคือการมีรถไฟความเร็วสูงเรื่องสองเรื่องที่สำคัญเลยนะเรื่องที่หนึ่งคือความสามารถในการติดต่อระหว่างกัน
ครับ
connectivity หมายความว่าไงหมายความว่าการที่คุณมีระบบโลจิสติกที่ดีเนี่ยการติดต่อสื่อสารไม่ว่าจะเรื่องของการเดินทางการขนสินค้าสิ่งของต่างๆเนี่ยมันทำไม่ได้สะดวกอันที่สองคือว่าพอสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นการสร้างรายได้การปรับเปลี่ยนคุณภาพชีวิตของคนมันก็ตามมาไม่ใช่แค่มีแค่ทางลูกรัง
ครับ
แล้วมันเชื่อมต่อกับหลายๆประเทศรอบๆบ้านเรานะครับอย่างเช่นลาวเวียดนามอะไรอย่างเงี้ย
เอาละ ลาวเขาก็ทำเวียดนามเขาก็ทำพม่าเขาก็มี
พม่า
แต่ไม่ต้องกลัวครับในขณะที่
มาเลเซียเนี่ยเขารอเราทำเสร็จเพราะเขาทำต่อไปแล้ว
เขาจะเชื่อมต่อใช่
เอา
อ๋อเรามีรถเมล์ความเร็วสูง
ไม่ต้องกลัวครับนี่ครับเรายังไม่พร้อมสำหรับรถไฟความเร็วสูง
แต่เรามีแล้ว สาย 8
คือใช่ครับเรามีรถเมล์สาย8รถเมล์ความเร็วสูงกับ สารลูกรังสูงครับ
เหมือนนี่เลยเหมือนหนังเรื่องสปีดเลยเคยดูไหมสปีด
ยุติธรรมลูกรังสูง ใช่
ดูครับ Keanu Reeves
คีนูรีฟเล่นต้องวิ่งด้วยความเร็วเท่านี้ตลอดช้าไม่ได้
ใช่ครับ
ได้ครับ
นั้นรถเมล์ก็ต้องวิ่งด้วยความเร็วสูงแทนรถไฟไปพลางๆก่อน
โอเคครับภาพต่อไปเลยครับ
ครับ ภาพนี้อ่ะภาพนี้ไม่ได้มีนี่
อ้าว <laughs> มีไหมครับมีภาพต่อไปไหมครับ
ครับ
ก็คงต้องฝากไว้นะครับอย่างที่บอกว่าเราจะกลายเป็นสุนัขเห่าเครื่องบินหรือ เราจะกลายเป็น
อ๋อ
กำจัดสุนัขบ้าที่เห่าเราอยู่เพื่อห้ามมีรถไฟความเร็วสูงหรือเปล่าครับ
ครับ อันนี้บอกอะไรจุดก็เคยเอามาออกรายการแล้ว
ครับผม
จริงไหมครับ
นะภาพที่หนึ่งนี่คือถ้าประชาชนเฉยๆพอเขาเคี่ยน
ประชาชนเป็นสถานการณ์ปัจจุบันนะครับประชาชนกับศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
ภาพที่สองนะครับก็คือประชาชนคนหนึ่งก็ลุกขึ้นมาแล้วก็บอกว่า เห็
คัดค้าน
นหัวกูบ้างอะไรเงี้ยครับเห็นศีรษะผมบ้างก็ยังไม่เท่าไหร่ก็ยังเริ่มเคียนต่อ
ก็ยัง เคี่ยนต่อ
หลายๆเสียงลุกขึ้นมานะครับภาพที่สามนะครับก็หลายคนขึ้นมา
ครับ
แต่พอลุกขึ้นมาทั้งหมดนะครับ
ครับ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า
ครับ
คือ ฝั่งขวามือคือฝั่งคนที่เคี่ยนประชาชนอยู่กำลังรังแกประชาชนอยู่
ครับ
กำลังถูกประชาชนลุกฮือและไม่ยอมรับขึ้นมา ต้องตั้งคำถามกับท่านนะครับว่าสิ่งที่ท่านกำลังจะเดินไปถึง ไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับ1 ใน 20 ล้านเสียงตามภาพนี้ครับเขาตั้งคำถามอย่างผมตั้งคำถามว่าผมเป็น1
ครับ
ใน 20 ล้านเสียง
ครับ
ผมจะเลือกใครไม่เลือกใครแต่ผมออกไปใช้สิทธิ์พี่ที่โดนบีบคอคุณป้าไฟฉาย
ครับ
พี่ใครก็ตามที่ต้องปีนรั้วเข้าไปเสียงเราไปไหน
เมื่อวานเขามาแล้วเมื่อวานเสียงเขามากับรายการผมแล้วเมื่อวานนี้ในรายการทันสถานการณ์บ้านเมืองมาแล้วตัวจริงเสียงจริงมาทั้งคู่เลยทั้ง
คุณป้าไฟฉายกับทางพี่ปีนรั้วใช่ไหม
คุณป้าไฟฉายไม่มาพี่ปีนรั้วมากับน้องที่โดนบีบคอ
อ๋อ
นะคนนั้นมาคนนั้นบอก คนพี่ที่ปีนรั้วเขาบอกเขาโดนปล้น2 ครั้ง ปล้นครั้งแรกก็คือไปขวางเนี่ยเขาก็ปีนเขาจนได้แต่ครั้งที่2คือประกาศว่าที่เขาเลือกนโมคะ2
ขวางเขา
ครั้งภายในเวลา1 ปี ไม่ใช่1 ปีภายในเวลา 2-3 เดือนที่ผ่านมานี่เอง
เนี่ยครับ
เขาจะรู้สึกยังไง
53พรรคการเมือง 2,000 ผู้สมัครโดยประมาณนะครับ20 ล้านคนใช้เสียงเขาทำอะไรผิด
ครับ
ทำไมถูกการตัดสินให้เป็นการล้มเลือกตั้งล้มการเลือกตั้งให้เป็นโมฆะแล้ว
ครับ
ทำไมคนที่ไปถูกไปขวางการเลือกตั้ง กำลังพูดอีกครั้งหนึ่งว่าจะไปขวางอีกแล้วไม่มีใครทำอะไรเขา
แล้ว
ประเทศเราจะปฏิรูปโดยคนแบบพวกนี้ครับ
นี่ ไม่พอ เมื่อวานผมได้แต่ไม่รู้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะแต่ถ้าไม่เรื่องไม่จริงก็ช่วยบอกด้วยกันละกันบอกสาขาพรรคประชาธิปัตย์ที่สงขลากำลังยื่นบอกว่าเนี่ย21 ล้านคนให้ตัดสิทธิ์เลือกตั้ง
โอ้
53พรรคการเมืองให้
5 พรรคให้
อ๋อ
ยุบพรรคทั้งหมด
ยุบพรรค ผู้สมัครทั้งหมดโดนถอดถอน
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าไปอะไรนะ
คือมันพอมันเป็นโมฆะเป็นขัด
ได้อำนาจ พยายามที่จะได้อำนาจมาโดยไม่ได้บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ
โดยทางไม่
เป็นไปได้อย่างนี้ชัวร์หรือมันเรื่องไม่จริง
โอ้
ผมว่ามันไม่จริงมั้งเป็นข่าว
ผมว่าเรื่องจริงครับผมความจริงผมเอารูปมาด้วยซ้ำแล้วก็
แต่ผมไม่แน่ใจว่าเรื่องนี้เรื่องจริง
เส้นทางที่กำลังไปนะครับมีคนผมพูดตั้งแต่แรกแล้วว่ามันจะต้องเหลือพรรคการเมืองพรรคเดียวที่ทำให้ประเทศและประเทศจะได้สงบสักทีก็คือ
ครับ นี่ไงประชาธิปไตยต้องมาอยู่ในนี้แล้ว
เหลือพรรคประชาธิปัตย์พรรคเดียวครับ
เป็น สุสานประชาธิปไตย ยังกับน้ำเน่าเลยยังไม่ตายแต่โดนเอาไปเผา
ท่าน อาจารย์ท่านหัวหน้าพรรคเนี่ยไปนกหวีดไป ปฏิโถปฏิอะไรกันเนี่ยแล้วถามว่าทำไมไม่คุยกับคุณสุเทพถ้าบอกรักประเทศชาติจริงทำไมไม่บอกให้คุณสุเทพหยุดสักที
เมื่อวานนี้เมื่อวันซืนนี้คุณชูวิทย์มาออกรายการตอนเย็นกันแกก็บอกเนี่ยท่านสมัครครั้งใหม่ต้องดูก่อนต้องดูพรรคประชาธิปัตย์ว่าสมัครหรือเปล่าไม่งั้นคนสมัครเนี่ยเสียค่าป้ายเสียค่าแห่เสียอะไรเยอะไปหมดน่ะค่าใช้จ่ายหลายล้านนะ
ผมมาเชียร์คุณชูวิทย์นะว่าถ้ามีการเลือกตั้งครั้งต่อไปนะครับผมสนับสนุนคุณชูวิทย์เป็นผู้นำฝ่ายค้าน
ครับ
เขาจะค้านแบบมีคุณภาพค้านที่จะนำประเทศไทยไปสู่ความเจริญจริงๆนะครับ
อันนี้เราถือว่าเราไม่เชียร์ใครก็แล้วกันเพราะว่าเราเชียร์ใครไม่ได้นะ
แต่ผมประชาชนนะครับผมรักคุณชูวิทย์
คุณประชาชนคุณก็ว่าของคุณไปแต่ผมรับไม่ได้นะห้ามเชียร์ใครคนใดคนหนึ่ง
ได้ครับ
นะชอบให้ชอบไว้ในใจนะครับ
ฝากนะครับวันนี้มีการเลือกตั้งสวล่วงหน้านะครับ
ครับ
ผมสนับสนุนผู้ที่ออกไปใช้สิทธิ์ทั้งหมดนะครับ
สนับสนุนใครก็ไม่ต้องบอกนะครับ
ใช้สิทธิ์ทุกคนครับเลือกใครก็ได้นะครับเลือกคนที่รักนะครับ
ครับ เลือกคนที่รักกับคนที่ชอบนะครับเลือกคนดีมีคุณธรรมนะครับสำหรับวันนี้รายการของเราหมดเวลาแล้วครับผมและอาจารย์เกษมและคุณเอกอัฐกรลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ